ไม่มาอีกลอยกระทงมันก็นัดเฮาสิบสี่คนละมึงไปกันนั่งมา
หมายถึงใคร
บอกพี่นัดน่ะกูอยากรู้ว่า ไม่ใช่มันยังไม่มามึงรอบ่ายสอง
อาบน้ำแต่งตัวยังอะ ฮะ
แล้วไม่ชอบกูไม่อยากรู้แล้วอีแบม
อ้าวไม่แต่งตัวรอกันเหรอ
กูไม่ไปมันนัดเที่ยงกูไปไม่ได้กูต้องกลับเมืองนอกนู่น
ใครนัด
ทางรถมันน่ะ
รถใคร
กูไม่รู้บอกนัดเนี่ยนัดเมื่อวานเนี่ย ไม่ให้อีทำนี่ไว้ที่โต๊ะเหนียว มึงมึงมึงโทรโทรเช็คว่าจะมาหรือไม่มา
รถไก่ย่างเหรอ
ไม่ใช่รถพี่นัดนะ
วันเนี้ย
เออ
วันนี้ไม่มา
แล้วไม่ต้องมาตอนแหลเออไม่ไม่มาแล้วก็แล้วบอกว่า
วันนี้ไม่มา แล้วเขารับปากแกไว้เหรอ
ไม่รับ มึงได้ยินเมื่อวาน
ได้ยิน
โอ้ นอนด้วยกันสี่คนมาแล้วเจ๊
เขาจะลอยไปลอยกระทงไม่ใช่เหรอ
กระทงที่ไหนกูไปไม่ได้หรอกเพราะว่ากูต้องกลับเมืองนอกไปทุบตัวห้องรับกูเลย
ถามเป็นเหรอ
ไปทำอะไร
จ้า
พี่หม่ำเป็นเหรอ
เมืองนอก
นาฬิกาเรานอนเมืองว่า
ไม่เอาหรอก
มันเดิน
พักก่อน
มาไหมยังไม่มามันนัดเราเที่ยงเมื่อวาน
อืม
ทางรถมันล้อรถมัน
ตกเมื่อวานข้าว เอาเงินมาให้วันที่ห้า เออ
มันมาไหมไม่ต้องมาบอกมันเลยถ้าไม่มาไม่มีใครนอนได้ตรงเนี้ยอยู่ทางหกเลย
ขอถ่ายรูปนะ
แล้วพูดกับเขามาปะ
เหลือตัวนี้กูชุบได้
ถ่ายรูปก่อน
นี่ไงโทรไปละ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
โทรมาไหม
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
อันนี้น้องสาวหรือแฟน
ใคร
ยิ้มเลย
ถ้าไก่ย่างนะ
ยิ้มหน่อย
ยืมตังค์ยี่สิบบาทเลย
มีแค่นั้นมียี่สิบกว่าบาทขาดหกบาท
ยืมหน่อยยืมยี่สิบบาท
มึงไปเอากับเขาเจ้ารถไปน้อง
ยืมก่อน
กูบอมีกูมียี่สิบบาทมึงไปเอาเบิกที่ไหนก็ไปกูจะกลับบ้านแล้วไม่มีใครมารับกูนี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียนัดมารับ
เขาบอกไง
เอ็งพูดไม่รู้เรื่องว่ะ
ไม่ต้องมากูไม่ไปกับโปรมาไปหมดแล้ว
ยืมตังค์ยี่สิบบาทเลย
ไม่ให้ มีแค่เนี้ย
ถ้าเอ็งไม่ไปก็ไปนะ
ไปแล้วก็มึงรับมันสิมาไปละ
มีกี่บาทมีมีกี่บาท มีกี่บาท
ไม่งั้นเอ็งก็มาหาเรื่องข้าอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้เหรียญหนึ่งบาทเพียบเลย
เอาตังค์ไปไหนล่ะ แล้วตังค์ที่โยหายไปปะเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
เอายืม
ไหน
ห้าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีกี่บาทมีกี่บาท
ยืมกี่บาทอะ
มีกี่บาทมีกี่บาท เอาเหรียญห้าอีกเหรียญเนี่ย
ยืมยี่สิบนี่กูมีแค่นี้
มันไม่พอแล้วดูแล้ว
ไม่พอก็เอามา
ยืมอ๋อหมดนั่นก่อนเดี๋ยวมาคืน
ไม่โทรหามันไง กูก็อยากรู้จริงๆว่ายังเขามาหาว่ายังกูมันไปนอนกับ เมียบอกกันนี่ไง
นี่
กูสร้างคู่เขามางั้น
ยืมตังค์ยี่สิบบาท
เอาไอ้เหี้ยมึงมึงไม่เห็นยี่สิบมึงมึงมึงโทรเช็คดิเราจะมาหรือมา
<laughs> เช็คใครอีกอะ
กูอยากรู้ไหมว่ากูอยากคบมันหรือเปล่าบอกเหี้ยมันแก่จะตายแล้วนะพี่อืมหูมันไม่ดีแล้วจริงๆ
เองว่าใครเนี่ย
คือว่าเขาดิ
เองว่าใครอะ
ไม่ไม่ใช่เปล่าทางเข้ามันเลยทางเลขหก
ไม่เองว่าใครอะ
บักนัดนั่นแหละไม่ใช่บักนัดนั่นร้อนบักนัดนั่นแล้วชื่อนัดน้องพี่ปลาไหมอืม แล้วพี่ปลาหาว่านอนกับ ถ้ารักษาหายแล้วก็หายได้นะ
ตังค์ยี่สิบบาทเลย
ยืมไหม
อืมแต่มาคืนเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
ไม่พอ มึงไปขี่รถส่วนตัวไปกินโทรโทรเช็คว่าจะมาหรือเปล่า
ส้มตำเหรอ
พี่นัด
อ๋อเดี๋ยวค่อยโทร
นี่ส้มตำโทรเช็คส้มตำก็ได้
ส้มตำไม่มาวันเนี้ย
นี่มา
นี่จะบ่ายโมงแล้ว
เขานัดเรากี่โมงวัน
ใครอะ
ไปนัดนะ
ไม่มา วันยี่สิบเจ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่มันบอกนัดวันนี้นะ
เอาเมื่อเช้าไม่ได้มาเหรอ
นั่นดิมา
เมื่อคืนนะที่สองทุ่มมาเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
ใช่ว่าชะโลเขาปะ
ไม่ใช่ มันไม่ได้ขับมามัน
เหรอ ตังแบงค์มีไหมเนี่ย
ไปกินเลยอย่างสี่วัน
มีแบงค์ไหม แบงค์มีไหม
มีแค่นี้กูจะเอาตังค์จากไหน
ยืมตังค์ยี่สิบบาท
ไม่มีมีแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็จะย่ารถถ้ามีปัญหาจะย่าอยู่ที่บ้าน มันไปเบิ่งไปหมายถึงว่ามึงโทรเช็คว่ามันนัดวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดวันนี้ที่ยี่สิบเท่าไหร่อาม
สี่
ยี่สิบสี่
ไม่ใช่มันนัดวันนี้มันโทรมาหาเมื่อวานนะ
เขาว่ากันเลย
ก็โทรเมื่อวานเพราะมึงไง
เขาไม่ได้มาเขาบอกเขาไม่ได้มา
บอกว่าไม่มาอืม
เออ
เขาจะมาวันที่ยี่สิบเจ็ดนู่น
เออเขามาทำกระทงอะเอาเองไปลอยกระทงข้างนอกอะ
ใช่
ไม่ได้วันนี้
วันนี้มันยังไม่ใช่วันลอยกระทง
ไอ้เฮียมันบอกพรุ่งนี้จะมาเที่ยงให้
เขาบอกว่า
วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ด
อาบน้ำตัว
จะรับไปเก็บกระทง
นู่น
ไปเอาตังค์ในกระทงเออ
วันยี่สิบเจ็ดอ๋อมัน
ใช่
แล้วเองยังไม่อาบน้ำเนี่ย
อาบมาแล้ว
ยังใส่ชุดเดิมอยู่เลยเนี่ย
ใส่กระโปรงเขาให้ใส่กระโปรงไม่ใช่เหรอ
อ๋อพรุ่งนี้วันที่เจ็ดไม่ใช่เหรอ
เออเขาให้แต่งชุดกระโปรงสวยๆทาหน้าขาวๆปากแดงๆอะ
ไม่ใช่มันมายี่สิบเจ็ดเขาเจ้า
แล้วหน้าก็ไม่ได้ทามาเลยเนี่ย
กระโปรงกูอยู่อย่างนึงวันวันรักษาแต่ว่ากูว่าวันนี้โยมมันบอกว่าไม่มาใช่ไหมเออ
ไม่มา
ไม่มาก็ไม่ต้องโทร
ยังไม่มาหรอกเสร็จธุระนู่นสิ้นเดือนแหละ วันลอยกระทงปีใหม่วะล่ะ
ไปที่ห้าหกหรือเปล่า
ไปป่ะ
ปากกาหมึกหมดแล้วนะ
วันนี้บอกวันวันนี้วันที่ยี่สิบสี่อะ
อืม
ไม่ใช่วันยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ แล้วกูกลับวันไหนอะ
ยี่สิบเจ็ดนู่น
ไม่มีกำหนด
นี่กำหนด
อืม
มันก็แล้ว ไม่โทรออกอะถ้าเป็นมา
โทรหาใคร
อ๋อ
ส่วนตัวก็มีรถนี่ก็ขี่ได้โทรหาไอ้นัด
เดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้
เออ
โทรแล้วคุยนะ
เอาเอาเบอร์ไว้กับกูด้วย
อ่าจดเบอร์จดเบอร์
ไม่ไม่มึงมึงมึงกด
ไม่จดตีจดจดตีจะโทรเองอะ
มึงไอ้เหี้ยนี่มาหรือเปล่าวะ
จดอะไรมือสิ
จดจดจด
เบอร์มึงอะโทรออกได้โทรกดออกสิปะ
อ่า แกเก็บไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันอ่ะจดนะ
อืม
เออไปหนึ่ง
เดี๋ยวเรากูฮะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย เป็นกันกันถามนะกู
อ่ะจดจดจดเอาเว้ย
เดี๋ยวมันไปยิ้มตัวอะไร
อ่ะ
ไป
วันนี้โทรเบอร์เลยบอกกู
อ่ะจดตรงที่ว่างๆแหละ
อ่ะ
เขียนอะไรไว้
<laughs> นะ
สี่หนึ่งสอง
ตัวหรือเปล่า
โอ้ยจดเลยสี่หนึ่งสอง
เอาลองอย่างนี้
จดเลย
อย่างตามมา
นั่นตะกี้เราพอ
ไหนนี่นะ
อืมเออพอ สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
สี่สองแปด
บ้าหรือเปล่าเบอร์โทรเยอะแยะเหี้ย
อ้าว จด
สามหกเจ็ดแปดเก้า
เอาใหม่ใหม่จดใหม่จดใหม่อ๋ออันนี้เบอร์พี่แบมนี่หว่าเอาใหม่ใหม่ใหม่
สิบสองเลยเหรอ เบอร์บ้านเนี้ย
ไหน
เบอร์อีแบงหกบาท
อ่ะ ตรงนี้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 เออตรงนั้นที่ว่างนั่นแหละ
ไม่ไม่เอาเบอร์นัดจริงๆอ่ะเผื่อได้
อ่าเดี๋ยวกดเอาเอาเอา
มึงกดโทรออกก่อนแล้วก็ยังเชื่อ
อ่ะศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
มึงแม่งตัวกู
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งสองเจ็ด
แปดสี่เก้าหก
แปดสี่เก้าหก
อืม
หาที่นอนมันนั่นแหละบอก สามหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย
โทรครบไหม
ครบ
อ่าเนี่ยแหละโทรเลยบอกว่าขอสายเฮนัทหน่อย
โทรกดดิ
นะ
กด อันนี้ไม่ใช่นี่ของเคอรี่ที่บ้าน โทรเบอร์เราไว้โทรออกไหมสิบห้าสิบห้า
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรให้ อันนั้นน่ะให้แค่จดเก็บไว้
เออ
มีธุระก็โทรไป ก็เบิกตังค์อะไรก็ว่าไปนะ
ก็ให้คุยก่อนดิจะได้แบ่งได้มันทุกบาททุกบาท
อืม แต่แต่ปกติเขาให้เบี้ยเลี้ยงเฮียนัทให้เบี้ยเลี้ยงวันละสองร้อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กูไม่รู้กูต้องกลับไปห้อง
ไม่ที่ป้าย่างนั้น
เบียงคำหนึ่ง
ไปชุบตัวอะไรอีกอะ ไม่ต้องไปชุบตัวแล้วอย่างงี้ชุบไม่ไหวแล้ว
นั่น ชุบเหลือร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยเจ็ดสิบแปด
ทวนเบอร์อีกทีนะ
มึงกดในเครื่องมึงอ่ะมันจริงหรือเปล่า
อ่ะ งั้นจำอันนี้ก็ได้
อันสิบเอ็ดอ่ะ
สองหนึ่งสอง
บอกให้ว่าเอาเอาเอา บอกมาก็ต้องพูดบอกให้เป่าไว้ได้ไหม
เอา เอาจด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 ไว้
ไม่เดี๋ยวไม่ต้องกดเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมาเอง
พี่แบมพี่แบมกดแล้วนะพี่แบมพี่แบมเอานะ
แล้วไม่ได้ไปโทษเลยดี
พี่แบมกดเบอร์เฮียนัทแล้วนะ
เอ็งก็จดไว้ซิ
เรื่องอะไรกูเลิกมาแล้ว
นั่นแน่
ตอนไปกูต้องรักษากูจะใส่กระโปรงนั้นไปได้ตอนผู้หญิงมา กูถามอีแบมมันไม่รู้เรื่อง
เรื่องอะไร
ถ้ากลับมาหน่อยไม่ได้นอนอยู่นี่นัดเข้ามานี่มึงโดนนะ
อ่า
เออเขาไม่
ความประพฤตินะ
เขาไม่เคยเข้ามาหาข้าใน
เออกูมาพูดด้วย
ควบคุมความประพฤตินะสี่เดือนนะ
นี้นะ
เฮ้ยมานะ
สามเลยนะ
วันนั้นเฮียนัทชอบมานั่งตรงนี้แหละ
นายโยอันนี้ผู้จำลองนะอืม
อ่าอ่าอ่า
เออ
วันนั้นเฮียนัทชอบมานั่งตรงนี้แหละ
มันไม่มา
ไม่เวลาเข้ามาเขาชอบมานั่งตรงนี้แปลกไหม เออ
มันกินยาแล้ว ไอ้โยกดก็ได้แบบไม่ต้องโทรแบบโทรเบอร์เบอร์นะ
เขาไม่โทรเขาไม่โทรเออ
นี่เฮียน เฮียนวันนั้นเขาเอาฟักทองวางในห้องเนี้ย
มึงอะนะกดห้าห้า
อ่าเดี๋ยวกดให้
กดเบอร์แล้วกูคุยเอง
อ่า สองหนึ่งสอง
มึงกดโทรหาพี่นัท
กดกดกดอีกทีเกียร์เขียนจดไว้อีกเบอร์นึงเขามีสองเบอร์
บอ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  เนี่ยว่า บอกกูว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แกรู้กูจะได้โทรหาญาติถูก
อ่า อ่าเดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทรให้โอเค
จะได้สุวรรณภูมิ